ฮอตจริงดาราหนุ่มคนนี้รับมีคนคุยเรื่อยๆ ยังไม่อยากแต่งงาน อีกหนึ่งหนุ่มหล่อสุดฮอตอย่างไนกี้ นิธิดลล่าสุดเผยสถานะหัวใจตอนนี้ที่เจ้าตัวยอมรับว่ามีคนคุยอยู่เรื่อยๆ คุยสักพักแล้วก็ห่างเหินกันไป แล้วคุยกันใหม่อยู่แบบนี้ด้วยตัวเองไม่ได้โฟกัสเรื่องความรัก ก่อนที่จะเผยชัดว่ายังไม่อยากแต่งงาน ตนยังสนุกกับงานที่ทำมากกว่า เราก็ไม่ได้โทษใคร เราก็โทษตัวเองว่าจะไม่ได้จริงจังกับเรื่องความรักมากมายขนาดนั้น เรายังสนุกกับงาน ได้ทำงานใหม่ที่หลากหลาย พร้อมทั้งยังเผยสถานะหัวใจชัดๆว่า ตอนนี้โสดก่อนที่จะตอบคำถามว่าสถานะโสดแต่มีคนคุยใช่ไหม เจ้าตัวได้ตอบกลับทันทีว่ามีครับ คุยเรื่อยๆ ให้กระชุ่มกระชวยหัวใจ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนนอกวงการ และทิ้งท้ายไว้ว่าตอนนั้นเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนก็อยากจะแต่งงาน แต่เราก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน เพราะเรายังไม่พร้อมตรงนี้ ยังไม่พร้อมที่จะแต่งงาน ยังสนุกกับงานที่ทำอยู่